โอเค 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 กำลังเข้าห้องน้ำ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหมอบ หมอบไม่ทัน หมอบโอ้ย โอ้โหไอ้มอไซค์ มันมีมอไซค์เฮ้ย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเกม MATALSLUG นะฮะเกมเก่าระดับตำนานวันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
Metal Slug. Okay. Mission one. Start.
ลุย มาเลยฮะพวกกีกี้วันนี้เราจะจัดการในพวกทหาร ชั่วพวกนี้ให้หมดนะ มันบังอาจจะมายึดครองโลกฮะ นานมากแล้วฮะสำหรับตัวเกม MATALSLUG นะฮะตั้งแต่ยุคอาร์เคดเลยนะโอ้โหปืนไฟฮะ
Thank you.
โอเค นี่จะเป็น mini boss ตัวแรกครับที่เราจะเจอนะแต่เราเราใช้ Heavy Machine Gun จัดการได้ฮะ เรียกพวกมาช่วยฮะ โอ้โหแหลกเลยฮะช็อตนี้ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะเอาแล้วกระสุนหมดโอเค ช็อตเราเฮ้ยรถเดี๋ยวนะหลบต้องหลบกระสุนก่อน โอเค มาเอ้ยโอ้โหหลบไม่ทันนะช็อตนี้ไม่เป็นไรเรามีถังน้ำมัน ถือว่าเป็นเรื่องยากนะสำหรับเกมนี้ที่เราจะ <laughs> พา พารถถังของเราไปให้ถึงเส้นชัยได้นะโอ้โห ต้องมีบาดเจ็บกันก่อนนะโอ้โหเรามีเติมน้ำมันนะเหมือนจะรู้ว่าเราจะต้องบาดเจ็บแล้ว โอเค ด่านแรกมาก็เดือดแล้วโอ้โหตรงนี้ ตรงนี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอหมอนี่มันแม่นว่ะ อาจจะต้องเข้าไปใกล้ๆนะเออมันจะได้ย้อยไม่ถึง มาฮะ ไม่ได้หยุดพักหายใจหายคอเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นกันแบบ one take นะฮะจะดูว่าจะจบหรือเปล่าแล้ว บอสตัวแรกอะ เป็นไง เอารถถังกลับบ้านนะเมื่อกี้พลาด ได้มาห้าตัวห้าพันกับรถถังอีกหนึ่งหมื่นนะ
Mission two.
ลุยกำลังกินข้าว เขากำลังจะลบกันมาหุงข้าวอะไรตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะยิงเอา คะแนนนะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซ้อมก่อน <laughs> มาต้องมาต้องมุด เออได้อยู่ ตอนเด็กนี้ผมตายบ่อยมากต้องรีบไปนะช็อตนี้ รีบไปฮะ ตัวแรกครับพระเจ้า โอเคครับ เราพยายามจะตายให้น้อยที่สุดนะ เราจะได้ไม่เสียเหรียญนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เพราะว่าถ้า game over เนี่ย เราจะต้องเสียหนึ่งเหรียญนะ เพื่อที่จะกลับมาเล่นอันไง <laughs> เสียหนึ่งเหรียญนะ เอายังนะ ยังเหลืออีกตัว เรามี pop-up ประมาณสองตัวกับอีกตัวแรกที่เขาให้เรามาเป็นสามนะ ไป เฮ้ยปลา เจ้าปลา ปลาไม่ได้อะ มันหนีไปละ มันพังสะพานเราหลายรอบแล้ว เดี๋ยวต้องยิงมันนะ โอ้โห rocket rocket launcher ฮะ แรงฮะ ปืนนี้ ถล่มอะไอพวกมีโล่เนี่ยโดนนะ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดอะโอเค มัวแต่มานอนพักเหรอ เราคน คนไทยอะใส่เดียวอยู่แล้ว ไม่กลัว โอเค เอา เปลี่ยนปืนให้ผมอีก มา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  rocket launcher อัดเข้าไป อัดเข้าไป เฮ้ย ระเบิด โอ้ my god โอเค ไอพวกนี้เดี๋ยวนี่ไงมันจะมีปืนนะ เราต้องลงมาขโมยก่อนแล้วค่อย พังมันทิ้งไปฮะ สามสิบนัดของเรา โอเค ปืนมันจะเป็นปืน missile แบบติดตามนะ หย่อน หย่อนไป เอ้า ลงน้ำไปแล้ว shotgun นะ shotgun ก็อยากเล่นอ่ะลองเล่นแล้วหน่อยแล้วกัน โอ้ my god ตรงนี้เดี๋ยวเราเอามีดฟันไปก่อนนะ ประหยัด เพราะเดี๋ยว กระสุนปืนเราหมดนะฮะ ประหยัดไปก่อนนะหลบ ล็อกหลบ ไม่ไหวแล้ว มันมาเยอะเกิน ต้องยิงแล้วช็อตนี้ เฮ้ย อุ้ย เกือบหลบไม่ทัน โอ้ my god มา อืมจะหนีได้ระเบิดมาลูกนึงอะโอเคครับ อ้าว ยิงไม่ค่อยแม่นเลยฮะ โอเค โอเค โอ้โห ปืนไม่เหมาะกับการยิงบอสเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนะ โอ้ my god หลบไม่ทัน นี่ฮะ เกิดใหม่เลยละกัน หยอดเหรียญเข้ามา ยังไง หืม ไอ้กระสุนนี่มันหลบยากนะ โอเคครับ นี่เป็น mini boss ตัวแรกอะ จัดไป มาอีกรถถัง เสียดายเราไม่ได้ตัวประกันแล้ว เพราะเราตายอะเดี๋ยวเอาตัวประกันตรงนี้แทน สี่ตัวเฮ้ย หมา โอ้โหมันโอ้โหมันสลาลม มัน ผ่านผลมากอะ รถถังเราบาดเจ็บพยายามเอาไปให้ได้เราจะเก็บคะแนนให้เยอะที่สุดนะวันนี้ โอเคฮะลูกระเบิดอ่าตอนนี้มีฮิว มาแล้วฮะเราจะได้เห็นโฉมหน้า บอสใหญ่ของเกมนี้เป็นครั้งแรกอะ อ่ะตรงไหนดี เราจะหมุน ยิง อัดเข้าไปอัดเข้าไป อัดเอ้ย ไอ้เจ้าตัว missile มันขี้โกงอะช็อตนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย มันทิ้งลูกตุ้มมาน่ะ ขี้โกงอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนแล้วครับ รีบอัด โอ้โหจะรอดไหมนะนั่นไง ไม่รอดอะสละ ไม่เป็นไรฮะ เรายังมีชีวิตอยู่ครับไอ้เจ้าบอสขี้โกงเอ้ากระสุนหมด ไม่นะ อัดอัดอัด มันมันหลบยังไงวะ มันปล่อยลูกตุ้มมาอย่างนี้ มา มา mission สามนะเป็นเมืองหิมะโอเค เก็บเพชร อืม ไอ้พวกมีโล่นี่มันจัดการยากอยู่นะ ไป อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีข้างบนด้วย นี่ตรงนี้จะมีเทคนิคเราต้องสาดกระสุน <laughs> เราต้องสาดเฮ้ยผิดด้าน เออเออต้องสาดอย่างนี้ อ๋อโอเค มือไปโดนนะ โอเค มา ขึ้นลิฟต์โหตรงนี้ต้องยิงมันก่อนนะไม่งั้น ยิงถึงไหมไม่ถึงอะไปอ้าว <laughs> มันกระโดดมันกระโดดไม่ถึง โอ้ เอาโดนอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ต้องรีบฆ่ามันก่อน ต้องรีบยิงมันก่อนนะเอาให้ระเบิดก่อนนะอือ โอเคโอเคขออีกทีไป โอเครอด น้องไก่ กบเอาไปทำไมวะน่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตายเลยอะเสียตัวที่สองแล้ว เสียไปสองเหรียญแล้ว อืม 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 โอเคแล้วนี่จะโอ้โหไอตัวนี้ หัวเราะ อ่ะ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 เฮ้ยเฮ้ย มามามาผมจะผมจะลองไม่ตายอ้าว ไม่ทันได้ลอง เฮ้ยเฮ้ยเรายังเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเราจะ รอรอรอ อ่าเป็นไงเป็น มันไวว่ะ ปลาเป็นคนเดียวเหรอปลาเป็นคนเดียวเหรอฮะปลาเป็นคนเดียวเหรอ ตัวมันแดงแล้วพี่น้องตัวมันแดงแล้ว ยังไง ยังไงยังไงยังไงโอ้โห โอเค เฮ้ยมันเก็บปืนไม่ได้ฮะมันมีเมื่อก่อนตอนเพย์หนึ่งมัน เก็บปืนในเจ้าตัวนี้ได้นะ อืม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  โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไปเออโอ้โหปลาไม่หยุด บ้า แกไปคิดจะโอ้โหจะหยุดเลย อืม โอเค โอเคโอเค โอเค โอเค กำลังเข้าห้องน้ำ คนจะเข้าห้องน้ำ อืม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  มาโอ้โหแล้วเอาเยอะระเบิดปรมาณู เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ ตึกถล่มอะ ฉากนี้นะพี่น้องบอกเลยตอนเด็กๆนี้อลังการมาก มันจะมันจะมี <laughs> ไอ้คนนั้นตายแล้วจริงๆไอ้คนที่อยู่ข้างใต้เราอะบางทีมันจะสุ่มแบบยังไม่ตายนะมันจะแอบฟังว่าเอ๊ะมีใครอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ยอันนี้ ช็อตนี้ต้องนี่ฮะอุ้ยมีคนอยู่ข้างล่างอะ อยากไปอะไปได้ปะ โอ้ไปไม่ได้ครับ เสียดาย มันเลยมาแล้วอะจริงๆมันมันลงไปข้างล่างได้อะ อ่าช็อตนี้ เดี๋ยวยิง ยิง ย้อยๆไงแล้วโค้งๆมาช็อตนี้ ต้นมงต้นไม้อะพังหมดอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พังไหม โอเค ไอ้เจ้าตัวนี้มัน โอเคมีน้ำมันไหม อยากได้รถ อยากเอารถถังกลับบ้านอ่ะ เอ้ย เอ้ยอยากได้รถถังโอ้ยอุ้ย ต้องยิงยิงเขาเรียกอะไรอ่ะ ยิงเออปืนให้มันพังก่อนนะถ้าปืนมันพังแล้วมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ พัง ยังครับยังยังไม่พัง เฮ้ยหุย หลบไม่ทัน โอ้โห ซาแบบ อุ้ย แล้วเราไม่มีระเบิดอะ เราไม่มีระเบิดระเบิดอยู่ไหนเอ้ยพังว่ะลุง เกือบไม่รอดอะไอ้รถถังนี้มันมันมีเลเซอร์ยิงเรานะ แต่ก็ผ่านมาได้ฮะ หกตัวฮะอิ่มอิ่มเสียดายไม่ได้รถถังอะ ไปกันต่อ
Mission complete.
มา
Mission
Mission four อะ
Okay.
สมัยก่อนใครจะมานี่นี่หมดหลายเหรียญนะอันนี้มีเทคนิคอย่าเพิ่งพังฮะถ้าพังเราจะไม่ได้รถ โอ้แต่เราไม่ได้ลุงอะ ได้รถแต่เราไม่ได้ลุงอะโอเค ขึ้นดีไหม หรือว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมว่าเก็บนี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน อ่าโอเค เอ้ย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  โอ้โหไอ้พวกนี้ถ้ามัน ถ้ามันเกาะเราได้แล้วมันจะทำ damage ให้กับเราอะนี่ตรงนี้เรา เรามาเอานี่ก่อนนะ คุณลุงอะ เอาแล้ว เอาไม่ได้คุณลุงคนข้างล่างเสียดาย ได้สองคนเองอะ โอ้ my god เราต้องพังเนินดินมานะ โอเคลบ โอ้โห ไอพวกนี้ บึ้ม โอ้ยโอ้โหไอพวกนี้มันเก่งกว่าเดิมเปล่าวะทำไมเล่นตอนเด็กๆมันไม่โหดอย่างงี้วะ มันปาระเบิดรัวเลยอะเฮ้ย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  อุ้ย เฉียวหัวไปนิดเดียวอะ ยังจะมีคนมาอีกเหรอ โอ้ my god ตายแล้ว ไม่ไหวละ เอาแล้ววะ โอเคเอาตายแก มา ไม่จำกัดอะเหรียญเราไม่จำกัดอะ อืม โอ้โห มาอีกแล้ว rocket เฮ้ย มันซามูไรวะ มันซามูไรเราวะ ซามูไรอ้าวแล้วมีรถอีกคันนะได้ไปคันหนึ่ง ยิง ยิง เอาเอา อุ้ยเราเมื่อกี้เราเลยฐานลับผมจะยิงมันก่อนแล้วค่อยกลับไปเอาโอ้โหเสียดาย ไม่เป็นไรฮะ โอเค พวกนี้นัดเดียวพังฮะ มีฮะตรงนี้มี ถังน้ำมันโอ้ย โอ้ยพี่น้อง <laughs> ถังน้ำมัน ถังน้ำมันจะถึงอยู่แล้วมึงเอาถังน้ำมันไปเหรอหืม โมโห อุ้ย เอาตายว้า หลบไม่ทัน ลงไปข้างล่างได้ไหมเฮ้ยเด้งเด้งเด้งมันเด้งมันเด้ง โอเค อืมจะไปช่วยคนน่ะ อืม อืม เฮ้ยโห จะฆ่าใครก่อนวะเนี่ย โอเค โอเค หลังตรงอ่ะบอสสองตัวช็อตนี้ ตึงจัดฮะพี่น้อง สองตัวเอาไงไหววะเนี่ย โอ้โหตาย มา mission ห้าเอาแล้วปืน ปืนหายไปไหนอะพี่น้อง นี่ตรงนี้มันมีเทคนิคอยู่ฮะเราพังบ้านเขาฮะ เพื่อที่จะ ช่วยเหลือคุณลุง เอ้า ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ย ประเดิมไปก่อนฮะคนแรก ช่วยน้องแมวลงมาฮะ เฮ้ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเราพังบ้านเนี่ยมันจะมี ของออกมาเรื่อยๆครับงู โอเคฮะ โอเคฮะช็อตนี้ พังบ้านไปเรื่อยๆฮะเอาแต้มฮะ นี่ฮะของเพียบอะ สาดกระสุนไป โอ้โหเราจะเอาอันนั้นโอ้โหเอาไม่ถึงโอ้โหปืนไฟ ปืนไฟมันพัง พังบ้านยาก เอ้ยเอ้ย ข้าวก็อยู่ข้างบนน่ะ ขึ้นไปเอาไม่ได้อะถ้าเรากินเยอะๆมันจะอ้วนได้อะเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบไม่ทันนะ มา ไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ย คุณลุงเสียดาย ไม่เป็นไรอะไอพวกนี้นี่เราเหยียบเลยอะพวกรถบ้านพวกนี้ไม่ต้องยิงอะ เหยียบอย่างเดียวฮะ บ้าน ตึกอันนี้พังไม่ได้ฮะ โอเคครับ เหยียบ ไป เหยียบ อืม โอ้โห กับดัก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ my god ไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิด อืมโมโห อืมจิ้มเลย อืมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห พี่ โอ้โหพี่พี่ทิ้งไม่พักเลยเหรอฮะ เออ จดหมายรักอืม ไป ขอความช่วยเหลือโอ้ อืม ไปกันต่อฮะ เออ อืม แล้วมันเหมือนมันมี missile ตามมานะเมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการพวกนี้ให้หมดก่อน โอ้ my god โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหมอบ หมอบไม่ทัน หมอบ โอ้ย โอ้โห ไอ้มอไซค์ มันมีมอไซค์เฮ้ย มันมีมอไซค์อะลงมาลุง หมาหมา เฮ้ยหมา ไปไหนวะนะโอ้โห แล้วกูเจออะไรเนี่ย อัดมันเข้าไป อัดมันเข้าไป โอ้ย พังแล้ว พังแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไร โอ้โห มี โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะพ่น มันจะพ่นพิษ มันจะพ่นพิษ หลบ หลบไม่มิดนะ มันจะหลบยังไงวะ โอเค โอเค เฮ้ย ข้างหลัง โอเค ระเบิด ระเบิด อืม เป็นไง โอ้ ไอ้บอสตัวนี้มันขี้โกงนะ มันมีทั้ง missile มีทั้งแบบว่ายิงพิษออกมาข้างล่างอีก โอ้โห ผมพยายามจะเอารถถังให้จบแล้วแต่มันไม่จบเลย ยากจริงอะ รถถังมันไม่ไหว โอ้โห แล้วนี่ อันนี้น่าจะเป็นหน่วยของเราที่ ออกไปลุยอะ แหม จะไป แหม เนียนนะหนุ่ม เห็นอยู่ โอเค ได้แค่ เอามาทำไมวะเนี่ย กรอบรูป เฮ้ย เฮ้ย ย้อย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  โค้งโค้งว่ะ ขอปืนหน่อยพ่อหนุ่ม โอ้โห ปืนนี้ก็ นี่ไงล่ะ เอา เอา เอายังไม่ อันนี้ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่ไง โอ้โห อุ้ย โห ช็อต อืม โอ้โห สะใจอ่ะ คนมันเยอะ คนมันเยอะ โอ้โห แล้วทหารเรา มาก่อนนะ แต่ เฮ้ย โอ้ เอ้ย ผมว่าผมน่าจะปรับแบบ <laughs> ยากมาปะวะ ทำไมมันยิงรัวจังวะ ตอนเด็กไม่เล่นรัวขนาดนี้ เอ้ย โอ้โห เอาอีกแล้ว มา อืม อืม เฮ้ย พี่ไม่คิดจะจอดหน่อยเหรอ อืม ไม่จอดหน่อยเหรอพี่ อืม เอาอีกแล้วครับ เกิดมา โอ้โห ไอ้แก๊ง ไอ้แก๊งมอไซค์ เฮ้ย ไม่อยากได้ช็อตกัน Shotgun มันฆ่ารถถังยาก อือ โอเค อืมไอ้นี่ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห ข้างบน โอเค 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 เดี๋ยวต้องค่อยๆนะ ต้องค่อยๆนะเฮ้ย เฮ้ย มันเอาเราแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาแล้วทหารกูไปไหนอะ โอเคครับ ช็อตนี้ มา โอ้โห แล้วมันนะ ช็อตนี้ เอาจะฆ่ามันยังไงวะ อ่า อาจจะต้องเล็งอย่างนี้ไหม เออ ต้องยิงมันให้ตายให้หมดนะ เราถึงจะไปได้ ไม่ตายว่ะ แต่ต้องรอประมาณนี้ไหม เออ เออ ประมาณนี้มันโฉบโฉบ โอ้ โอ้ โอ้โห ต้องเขาเรียกว่าต้องโดดใช้เทคนิคกระโดดหลบอะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ไม่โดด <laughs> ตายแน่ช็อตเมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวยิงอย่างนี้เรื่อยๆ มา อ่า เฮ้ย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  โอ้ โอ้โห มัน <laughs> มันเยอะเกินไปเปล่าวะ โอเคอะช็อตเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายิงแล้วคุณลุงตก เฮ้ย ทิ้งอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โอ้ย เอาแล้วตรงนั้นมันมี มันมี รถถังอยู่แล้วเราจะได้ไหมวะ เอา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  เออ แล้วแล้วลั่นไงกูว่าแล้ว แล้วมันจะทำยังไงวะ <laughs> ให้รถถังตกมาข้างบนเรือ ตาย ไม่แล้ว พวกแก๊งมอไซค์ เจอ ลูกเอ้าแล้วคุณลุง <laughs> คุณลุงลงมาหนีหมดเลยวะ หรือว่าเราต้องขึ้นไปขับอ๋อใช่เนาะ มันน่าจะขับได้นะใช่ไหมนี่ไงมันขับได้จริงด้วยโหเมื่อกี้พลาดอะ <laughs> ตก ตกน้ำเออจริงๆเราเมื่อกี้เราต้องปีนขึ้นไปเอารถถังนะ มาไอ้พวกทหารแอบอยู่ในน้ำใช่ไหม โอ้ยปืนเสียดาย เราจะขึ้นไปเอาคุณลุงไงนี่เราลงไปข้างล่างได้ไปเก็บของ โอเค มา โอ้ย โอ้ย โอ้โห มันโหดจังวะ มา มันแบบ non-stop มันมาไม่หยุดจริงๆว่ะ โหแล้วช็อตนี้ฮะ มาครับ โอเค มา มันมาแล้วฮะคอปเตอร์อันนี้ ไอ้เจ้าบอสตัวนี้นั่นเองอะ ต้องยิงยิงโอ้ยเออ ต้องพยายามนี่ฮะยิงไอ้เจ้าของ เครื่องบินนะโอ้โหแมงวี จะหลบยังไงอะพี่น้อง อืมาจ่อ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  มันจะทำอะไรวะเฮ้ย มันปูพรมว่ะ โอ้แย่แล้ว นี่ไงลงไปไม่ได้ก็ยิงมันตรงนี้เลยอะ จ่อจ่ออะเฮ้ยเฮ้ย อืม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 ยัดยัดยัด โอ้โห เสียอีกเหรียญนึงฮะโอ้โหหมดเป็นพันแล้วมั้งเนี่ยถ้าเป็น <laughs> สมัยก่อนนะ หมดเป็นพันแล้วพี่น้อง มันเอาแมงหวี่มายิงเราอีกอะ แมงหวี่ เฮ้ยเอาอีกเฮ้ยหลบตรงไหนวะ หลบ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 ตรงนี้วะ โอ้โหแล้วหลบยังไงอ๋อหลบได้ฮะต้องยิงขึ้นฟ้าฮะ ปืนมาโอ้ อี เอาไงดี ได้อยู่ เสียอีกแล้ว ยังฮะยังไม่เสียเหรียญ เรามาจ่อยัดดิครับยัด บึ้ม เสียเหรียญนะฮะโอ้โหเกมดูดเหรียญในตำนานนะ มา ตายยากตายเย็นจังอะ ฮะตายยากตายเย็นจังอะ ตายยากตายเย็นจังอะ มันไม่ยอมอะเอ้ย ช็อตนี้ผมจะเอาปืนนี่ยิงมัน จะเอาปืนนี้ยิงมัน เดี๋ยวต้องโอ้โหไอ้แมงวี แมงวี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอ้ย โมโห เป็นไงล่ะ ไอ้ไอ้ฆ่ามันฆ่ามัน แล้วอย่าบอกนะว่า mission complete เป็นที่เรียบร้อยฮะบอสตัวสุดท้ายครับผมโอ้โห บอกว่า <laughs> ผ่านไปเร็วมากเลยฮะเกมนี้แต่สมัยก่อนตอนที่เราเล่นเพย์หนึ่งรู้สึกว่ามันนานมากกว่าเราจะจบนะฮะแต่ว่าตอนเพย์หนึ่งตอนนั้นเราไม่ต้องเสียเหรียญเนาะแต่นึกถึงคนสมัยก่อนที่เล่นเอ่อในตู้ arcade อะไรอย่างงี้เนาะต้องหยอดเหรียญกี่เหรียญนะเมื่อกี้ผมตายแล้วตายอีกอะกว่าเราจะจบได้นะฮะ เอาละ ขอต้อนรับความขอบคุณจาก อัปมงคลเมเจอร์นะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวซีรีส์ใหม่เกมใหม่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ผมลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ